สวัสดีครับผมบาส HYBRID นะครับ วันนี้ผมก็จะมาชี้แนะ เอ้ยไม่ใช่ชี้แนะ ชี้แนะช่องเกี่ยวกับชี้แนะเกี่ยวกับช่องนะครับ คือผมไม่ค่อยได้ลงคลิป ผมติดทำงานแล้วผมเหนื่อยผมก็อยากพักบ้างอะไรเงี้ย ไม่ค่อยได้ทำคลิปลง ส่วนมากก็จะอัดหน้าจอเล่นเกม ตัดต่อนิดๆหน่อยๆเอาลง ก็จะบอกว่าผมจะค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆ ก็ขออยากให้เข้าใจกันหน่อยครับ คือแบบ ผมก็อยากทำอย่างอื่นด้วย ไหนจะมี อัดคลิปเล่นเกม ไปเที่ยวคนเดียว หรือ ไปกับเพื่อน ไปกับพี่ชาย อะไรงี้อย่างงี้ ส่วนมากจะเที่ยวคนเดียวนะ ก็ อยากให้เข้าใจนะครับ โอ้คุยไม่ค่อยเก่งด้วย คือแบบ ในอนาคต ผมก็ ใจผมอยากทำเพลง แต่ มันไม่ค่อยมีเวลาได้คิดเพลงได้อะไรเลย คือแบบ ทำแต่งานอะ อะไรแบบนั้น ก็อยากให้แบบ เข้าใจกันมากกว่านี้ แล้วก็ ใจผมว่าอยากทำเพลง ทำคลิปไร้สาระในสไตล์ของผมเองนะ แต่ผมไม่รู้คนอื่นจะคิดยังไง ก็อยากให้เข้าใจด้วยครับ ก็แบบว่า อยากทำ ช่องผม ผมอยากทำหลายๆอย่าง ไม่ได้อยากทำแค่อย่างเดียว ก็แบบว่า ก็ทำหลายๆอย่างนั่นแหละครับ ไม่เน้นทำอย่างเดียว <coughs> ก็ผมในหัวผมก็คิดไว้แล้วว่า ผมจะทำหลายๆอย่าง ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ผมไม่รีบไม่ร้อน ผมค่อยไต่ระดับไปเรื่อยๆครับ ก็มันก็ไม่มีอะไร แล้วอ่ะ ก็ คลิปนี้ก็อยากมาชี้แนะเกี่ยวกับช่องเฉยๆ ก็อยากให้ ใครสักคนเข้าใจบ้างก็ได้ครับ ผมไม่ได้ต้องการให้แบบ อย่างโน้น อย่างโน้นอย่างนี้อะไรเงี้ย ก็ มันก็มีแค่นี้แหละครับ ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจ ผมขอลานะครับสวัสดีครับ